รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็จงพราวสักวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืนวันศุกร์ที่มีความสุขมากๆเลยกับพราวไนท์ค่ะ รู้สึกยังไงกับคำว่าพรสวรรค์กับพรแสวง
วันนี้มาแปลกนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พี่ตั๊ก
พี่ทำไมเร่งขนาดนี้
ทำไมหรอ รู้สึกว่าเวลามันไม่ค่อยคอยท่า
อ๋อ
แล้วเรื่องราววันนี้แบบว่าเต็ม steam เลยเพราะงั้นจั่วเลยพรสวรรค์กับพรแสวงรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเป็นเปิ้ลต้องคู่กันมีพรสวรรค์แล้วถ้าเกิดว่าไม่แสวงไม่ขวนขวายไม่ขยันก็อยู่อย่างนั้น
ก็ไม่รุ่ง
ต้องคู่กัน
นู่นนี่เบอร์ใหญ่
อะไรเบอร์ใหญ่รองเท้าเหรอ
เขามาเต็มที่
ไม่ใช่ พี่ตั๊กขึ้นประโยคนี้เห็นภาพเลยว่าพรแสวงเนี่ยสำคัญที่สุดไม่ต้องดูใครเลยดูตัวเองนู่นแต่ไม่มีพรสวรรค์นั่นการแสดง
ไม่จริงอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยทำมา10 ปีแสวงล้วนๆนุ่นก็ต้องเรียนการแสดงต้องดูหนังดู
เขาเรียน
acting ของที่นั่น
ใช่ใช่ใช่
จนถึงวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันเก่งนะฉันก็ต้องแบบ
แสวงต่อ
ขนขวายแสวงต่อดังนั้นนุ่นจะชื่นชมมากเวลาที่ใครเก่งมาจากพรแสวงเพราะเนี่ยมันแสดงถึงความอุตสาหะพยายาม
ค่ะ เอาละ
นี่ไงนี่เบอร์ใหญ่นะเบอร์ใหญ่นะ
มาเข้า เบอร์ใหญ่แต่
เดี๋ยวอันนี้
เบอร์ใหญ่มาก
เดี๋ยวมันมาเข้าเรื่องว่าทำไมพี่ตั๊กถึงได้ขึ้น
นี่ไงกำลังจะบอกว่าทางนี้เขาเชื่อเรื่องพรแสวงทางนี้เชื่อทั้งพรสวรรค์และพรแสวง
หัวข้อนี้ขึ้นมา ทั้งคู่
พี่ตั๊กอะคะ
ดิฉันเชื่อพรสวรรค์พรแสวงและดวง ฉันดวงไปด้วยแต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอบอกว่าพรสวรรค์ไม่สำคัญเท่าพรแสวง ปัจจุบันนี้เธอเป็นนักธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองบอกว่าได้ถูกหล่อหลอมมาจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็โรงเรียนไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นลูกเจ้าของกิจการที่สืบทอดมาอยากรู้จักไหม
อยาก
เคยได้ยินอันนี้ไหมโตชิบะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตแต๊ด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 
นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต หนูสาย
โอ้ได้ยิน
ต้องร้อง
ทำเสียงแหลมไปด้วย
ต้องร้องหน่อยต้องร้องหน่อย
ตั๊กได้ยินตั้งแต่เด็กเลย
ได้ยินตั้งแต่เด็กใช่ไหมเดี๋ยวเจอตัวเป็นๆเลยแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะประธานกรรมการบริหารบริษัทโตชิบะไทยแลนด์จำกัดคุณกอบกาญจน์
ค่ะ
วัฒนวรางกูรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ เจอคุณน้องตัวเป็นๆแล้ว ปกติจะอ่านตาม magazine เพิ่งได้เห็นตัวจริงวันนี้ เล่าก่อนรู้สึกจะเป็นญาติกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเปิ้ลกับพี่น้องเป็น
เล่าสิ
ค่ะ
ญาติกันจริงๆฝั่งสามีของเปิ้ล
อ๋อฝั่งคุณเจค่ะ
ใช่ค่ะแอบรู้จักพี่น้องมาตั้งนานแล้วล่ะตามมาตั้งนานแล้วตามหนังสือนิตยสาร article ต่างๆนะคะเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นผู้หญิงแถวหน้าเป็นไอดอลของหลายๆคนเป็นของนุ่นด้วยแน่นอนนะคะ
ถูกต้องเนาะโดยเฉพาะผู้หญิงทั้งหลาย
แต่หลังจากที่ได้ไปเป็นญาติกันโหพี่น้องน่ารักมากเป็นคนสบายๆเป็นอีกลุคหนึ่งที่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นพี่น้องในแง่มุมใหม่
กี่ปีแล้วคะคุณน้องในวงการที่เราทำธุรกิจมา
ก็เกือบ30 ปีแล้วค่ะ
เกือบ 30 ปี
ค่ะ
จะทิ้งท้ายไว้แค่นี้ว่าเกือบ30 ปีคุณผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าจะมายืนตรงนี้ได้คุณน้องได้ผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายเห็นบอกว่าโอ้โหพูดไปแล้วมันเหมือนกับจะบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นก็ได้ว่าได้เหมือนกัน
ก็คงอาจจะเหมือนหลายๆคนนะคะ
หลายๆคน
น้องว่าชีวิตคงไม่มีใครที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ
วันนี้ขอให้ช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะที่ผ่านมาเพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนด้วย
ค่ะ
นะคะช่วงหน้ากับพราวไนท์คุณกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูรค่ะ สืบทอดโตชิบ้ามาจากคุณพ่อคุณแม่กดดันไหมคะ
ค่ะ แต่น้องไม่มั่นใจถึงขนาดที่ว่าตอนเรียนจบวันรับปริญญาเนี่ยเป็นวันที่น้องบอกคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นเรียนที่อเมริกาละบอกว่าไม่ต้องมาเพราะน้องมีความรู้สึกว่าปริญญาที่ได้รับเนี่ยเหมือนกับน้องยังไม่มีความสามารถที่เหมาะสมกับปริญญาที่ได้
ขอขอบคุณ
พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงซึ่งปรารถนา